It's me.
You.
No, no. 对对对好ช่วยโอ้ขอบคุณนะช่วงนี้ไปกินในเนี่ยอาจจะไปเจอกันที่ไอติมร้านไอติมตรงตลาดภูมันมีไอติมไข่แข็งอร่อยมาก ใช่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 ไปกินที่นั่นอะไรนะครับ มันเหงาสุดๆมันแล้วมันหิวตอนกลางคืนแล้วมันแบบมันหงุดหงิดอะครับก็เลยต้องไปอืมอ๋อแต่เล่าไปแล้วใช่ไหมครับว่าผมไปแล้วมันปิดคือจริงๆวันนั้นอะเฟิร์สอะอยากกินร้านไก่ทอดร้านหนึ่งที่มี garlic มีซอส garlic อืมใช่แต่ว่าเฟิร์สก็หาว่าคือตอนนั้นมันเที่ยงคืนแล้วก็เลยหาว่าแบบมันมีร้านไหนเปิดมั่งอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าเนี่ยมีใกล้ๆ10 นาทีก็เลยนั่งรถไปไปถึงปุ๊บดันเป็นร้านพิซซ่าร้านหนึ่งสีเขียวขึ้นต้นเลขหนึ่งลงท้ายด้วยเลขสองใช่
ไม่รู้เลย
ใช่นั่นแหละก็เลยไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเรามาผิดร้านหรือเปล่ามันรู้ที่หลังว่าจริงๆอ่ะเขามันมีเมนูไก่ทอดอันนี้ใช่แต่ตอนนั้นมันหงุดหงิดมากว่าแบบเอ้าเขาเปลี่ยนร้านแล้วเหรอก็เลยไปอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งก็เขาบอกปิดตีหนึ่งแต่ตอนนั้นไปถึงเที่ยงคืนครึ่งเขาปิดแล้วก็เลยไปอีกต้องกินให้ได้ไปถึงตรงแถวๆเกือบอนุใช่ไปเดี๋ยวเกือบอนุไปคนเดียวอ๋อใจมาก
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมก่อนนะคะ เดี๋ยวของเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ โอเคมา one two three โอเคเอากดกดไปเลย one two three โอเคค่ะ one two three โอเคขอบคุณค่ะอ่ะพี่ฟ้าขอนั่งเป็นแทน
แบบไอคิว
เออ one two three โอเคหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะโอเคสำหรับของขวัญยื่นให้เลยนะคะ